ชาติบ้านเมืองเราเนี่ยนะ ผมเห็นลักษณะประยุทธ์จันทร์โอชาแบบนี้แล้ว แล้วลูกน้องประยุทธ์บางคน ผมสงสาร พระเจ้าอยู่หัว คนที่ไม่มีวุฒิภาวะของความเป็นนักรบวุฒิภาวะของการเป็นผู้ใหญ่ วุฒิภาวะของการเป็นผู้บัญชาการทหารบก คนที่เจ้าอารมณ์ปรี๊ดแตก ไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผล และคนที่หลงตัวเองหลงตัวเองมาก คนแบบนี้จะมาปกป้องชาติบ้านเมืองได้ยังไง คนแบบนี้คือคนซึ่ง ถูกครอบงำได้ง่ายจากอำนาจและอิทธิพลและผลประโยชน์ เชื่อผมสิ
ค่ะ
คุณประยุทธ์เนี่ยแกลืมตัวไปนะเก๋
ค่ะ
แกนึกว่าแกจะเป็นผู้บัญชาการทหารบกชั่วนิรันดร
อืม
แกลืมไป แกลืมไป ระหว่างประยุทธ์จันทร์โอชาอีกสองปีเกษียณเดินไปก็ไม่ได้ต่างกว่าสุนัขตัวหนึ่งหรอกที่ไม่มียศ และไอ้พวกที่มาเชียร์ประยุทธ์ทุกวันนี้รวมทั้งนายอภิรักษ์คงสมพงศ์ก็ต้องวิ่งไปเกาะนายคนใหม่
ค่ะ
แล้วก็ไปเอาใจนายคนใหม่ต่อ ชีวิตเขาน่าสงสารน่าสมเพช ไม่รู้ตัวตัวเองเลย
อืม
อวดดีอยู่อย่างเดียวถือว่าตัวเองเป็นทหารเอากำลังมาข่มขู่ มีทหารมาเฟียอยู่ในมือก็ใช้ทหารมาเฟียมารังแกคน
ค่ะ
มีทีมล่าสังหารก็บอกเดี๋ยวจับทีมยิงให้สนธิให้ได้ คิดเป็นอยู่แค่นี้ ไอ้พวกห่าเนี่ย
อืม
คิดอะไรสร้างสรรค์กว่านี้ไม่มีว่าให้กูจะทำยังไงวะที่จะให้ ชาติบ้านเมืองมันไปได้ดี กูจะทำยังไงวะที่ใจพระเจ้าอยู่หัวมั่นคงสถาบันกษัตริย์มั่นคง ไม่มีใครมาจับจ้วงถ้าใครมาจับจ้วงเห็นดีกับกูคำว่าเห็นดีกับกูนี่ไม่ใช่เอาปากไปซุกก้นผู้หญิงนะ
อืม
หรือไม่หรือไม่ใช่ไปเดินลอกคลองคนโน้นคนนี้เขา เห็นดีกับกูนี่ต้องออกมาแสดงอาการถ้าวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาและไอ้พวกทหารทั้งหลายที่มาออฟฟิศเราเนี่ย มันรวมตัวกันแล้วมันตบเท้าไปหายิ่งลักษณ์ ชินวัตรแล้วบอกท่านนายกครับ การบริหารงานช่วงหลังนี้ข่าวข่าวเรื่องการคอร์รัปชันมันเยอะเหลือเกิน พวกผมมีความห่วงใยในประเทศชาติ พวกผมอยากจะขอแสดงความเห็นให้ท่านนายกจัดการกับการ ฉ้อราษฎร์บังหลวง อย่างนี้สิหน้าปรบมือใช่ไหมใช่
ใช่
ค่ะ
ทำไมไม่ทำ
อืม
ทำไมไม่ทำ มันทำไม่ได้นี่เพราะยิ่งลักษณ์เขามีงบประมาณจัดซื้ออาวุธให้
ค่ะ
เอออะไรก็บอกว่าผมต้องทำตามกฎหมายทำตามกฎหมาย
ตามกฎหมายใช่
และที่คุณทำทุกวันนี้ทำตามกฎหมายหรือเปล่าวะ
วันช่องชนะ
นะ
ค่ะ
เวลาทหารจะทำอะไร เพื่อประชาชนเพื่อชาติบ้านเมืองก็เสือกไปขู่เขาอีก ทหารต้องอยู่ในวินัย ต้องอยู่ในวินัยและที่มึงทำวันนี้อยู่ในวินัยป่ะ เข้าใจเปล่า
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
พูดจาเหมือนเอาตูดพูด อามีอะไรจะถามอีก นี่เกิดมาในชีวิตเกิดมาในชีวิตไม่เคยด่าข้ามทะเลนะเนี่ย
ชัดเจนค่ะชัดเจน ข้ามน้ำข้ามทะเลด่าเลยนะเนี่ย
แต่ว่า เมื่อกี้เมื่อกี้คุณสนธิก็ถุยข้ามทวีปมาแล้วค่ะ
งาชัวนะ อืม ค่ะ คงเท่านี้ก่อนก็ได้นะคะคุณสนธิเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มค่ะขอบพระคุณนะคะ
โอเค โอเคครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ